อันตัวนี้มาเนี่ย
เสียงก็แหบๆ บ่ได้ลงคลิป ไปฉีดวัคซีนมาตอนบ่ายโมง เป็นอาการแบบปวดหัวจะหน่อยพี่น้องค่ะ สิรอดบ่เนาะคืนนี้
ปวดมาปวดมา
จะรอดไหมเนี่ย ถ้าไม่รอดก็เจอกันที่วัด พี่น้อง ถ้าเป็นหยังไปก็มาเบิ่งกันเด้อ ทางนี้บ่ค่อยมีญาติเด้ทางนี้พี่น้องค่ะ ไร้ญาติ ไร้เพื่อน ไร้มิตร ไร้มิตรภาพ มาเบิ่งข่อยหน่อยเด้อ นะลูกนะ ไม่มีใครหนูก็มีแม่ไง ไม่มีใครรักแม่ก็รักหนูแหละลูก
แต่งตัวสวยแท้มานะ
สวยทุกวันแหละลูก ข่อยสะอาดด้วย ใครว่ามานาสกปรกแสดงว่าไม่มีตา เนาะพี่น้อง สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีจุค่ะ สวัสดีทั้ง 100 ท่านค่ะ วันนี้กินพาราไว้เลย ดื่มน้ำเยอะๆ นอนพักผ่อนจ้า กินละค่ะ กินพารา ฉีดอีหยังก่อน ซีโนแวค เออ พี่น้อง ฉีดซีโนแวค เออ พี่น้อง ฉีดซีโนแวค แต่ใครแต่ว่าหมอ โอ้ย ไปเปิดเสื้อฮ้องกากกากอยู่อนามัย <laughs> ว้าย มันสิเป็นหยังบ่นี่วะ เออ ว้าย มันสิเป็นหยังบ่พะนะ โอ้ย หมอเขาบอกบ่เป็นหยังดอกครับ เออ เข็ม 2 ก็วันที่ 17 ค่ะ กินยาพักไว้เด้อน้องจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ปวดแขน ปวดแขนนี่ แล้วเดี๋ยวจะออกตลาดอยู่นี่ หาซื้อกับข้าว หาเฮ็ดกับข้าวอร่อยอร่อยให้พี่น้องกิน แฟนพี่มีไข้ 4 วัน อันหักมีอาการปวดครั่นเนื้อครั่นโตอยู่ค่ะ จักหน่อย
ร่างกายคนแต่ละคนบ่คือกันเนาะ อาการ
ไอ้เพชรก็ฉีดพร้อมกันพี่น้องค่ะ
ข่อยคอแห้ง
เข็มที่ 2 เขาบอกค่ะ เข็มที่ 2 หั่นล่ะสิอัน สิหนักอยู่ เข็มแรกบ่เป็นหยัง สวัส